สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีวิธีการเช็คว่าเพื่อนคนไหนบล็อกไลน์เราไปแล้วบ้างนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเช็คกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปตรงแอปพลิเคชัน LINE ของเราก่อนนะครับ แตะเข้าไปตรงแอป LINE นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกตรงคำว่า Wallet นะครับ ตรงขวามือข้างล่างสุดนี่นะครับ ให้เราแตะเข้าไปตรง Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปตรง Wallet นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีเช็คก็คือเราจะเข้าไปตรงร้านค้าสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่เราจะแตะส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนคนนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนบล็อกไลน์เราไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถส่งสติกเกอร์ให้ได้นะครับ ส่งสติกเกอร์แบบเป็นของขวัญนะครับ ให้เราเลือกสติกเกอร์อันใดอันหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวผมเลือกอันนี้นะครับ แตะสติกเกอร์ไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราแตะคำว่าส่งเป็นของขวัญนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ต้อง อันนี้เราไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ ให้เราแตะคำว่าส่งเป็นของขวัญนะครับ แตะส่งเป็นของขวัญนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาเลือกเพื่อนที่ว่าเราต้องการเช็คนะครับ ว่าเพื่อนคนไหนได้บล็อกไลน์เรานะครับ เดี๋ยวผมเลือกคนนี้นะครับ ให้เรามาแตะตรงวงกลมข้างหลังรายชื่อเพื่อนที่ว่าเราต้องการเช็คนะครับ ก็แตะตรงวงกลมตรงนี้นะครับ ให้มันขึ้นสีเขียวนะครับ เสร็จแล้วให้เราแตะคำว่าไปต่อข้างบนนี้นะครับ แตะคำว่าไปต่อนะครับ ถ้าเราแตะแล้วถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่าเพื่อนในไลน์คนนั้นได้บล็อกเราแล้วนะครับ ที่เขียนว่าไม่สามารถส่งของขวัญได้นะครับ เพราะมีสติกเกอร์ชุดนี้อยู่แล้วนั้นไม่ใช่นะครับ เพื่อนเราไม่ได้มีสติกเกอร์ชุดนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนคนนี้ได้บล็อกเราไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูเลือกเพื่อนที่ไม่ได้บล็อกไลน์เรานะครับ จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มาเลือกเพื่อนที่ว่าไม่ได้บล็อกไลน์เรานะครับ เสร็จแล้วแตะคำว่าต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาให้เราซื้อของขวัญให้นะครับ ถ้าขึ้นมาให้เราซื้อของขวัญให้แบบนี้ แสดงว่าเพื่อนคนนั้นยังไม่ได้บล็อกไลน์เรานะครับ ถ้าบล็อกไลน์เราเสร็จแล้ว เราจะไม่สามารถส่งของขวัญให้เพื่อนได้นะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าเพื่อนคนนี้มีสติกเกอร์ชุดนี้อยู่แล้วนะครับ ที่จริงแล้วเพื่อนคนที่บล็อกไลน์เราไปแล้วนั้น ยังไม่ได้มีสติกเกอร์ชุดนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ